สวัสดีครับทุกคน วันนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการทำสีในตัวหนังสืออีกหนึ่งวิธีครับ จากที่ครั้งก่อนผมเคยสอนวิธีการไล่สีไปแล้วใช่ไหมครับ ครั้งนี้ก็จะเป็นการไล่สีเหมือนเดิมครับ แต่เราจะใช้อีกวิธีหนึ่งครับ ซึ่งจะเป็นวิธีที่ง่ายกว่าคลิปก่อนนั้นเยอะเลยครับ แล้วก็จะออกมาสวยงามด้วยนะครับ โดยเราจะทำในโปรแกรม Premiere Pro นะครับ ไปดูวิธีทำกันเลยครับ ก็มาในส่วนของโปรแกรม Premiere Pro นะครับ มาถึงก็ผมอาจจะสร้างข้อความนะครับ ส่วนของเพื่อนๆอาจจะตัดต่อไปแล้วอะไรก็แล้วแต่นะ ก็คือถ้าเกิดเป็นงานตัวเองอยู่เนี่ย แล้วอยากจะมาทำอย่างวิธีผมเนี่ย ก็แค่พิมพ์ข้อความไปบนงานของเพื่อนๆแล้วกันนะ แต่ผมยังไม่ได้มีวิดีโออะไร ผมก็อาจจะพิมพ์ไปเปล่าๆอย่างนี้เลยนะ อ่า ก็กดที่ Type Tool ไปหนึ่งทีนะครับ แล้วก็มาจิ้มที่หน้าต่าง Preview ตรงนี้เลยนะ แล้วเราก็อาจจะพิมพ์ข้อความของเราไปเลย ผมก็อาจจะพิมพ์ชื่อช่องผมก็ได้ อ่า ข้อความผมก็จะประมาณนี้ แล้วก็มาที่ตรงกราฟิกนะครับ แล้วก็มาที่ Edit นะ เพื่อนๆก็มาปรับแต่งข้อความของตัวเองนะ แต่ผมอาจจะไว้ประมาณนี้แล้วกันนะ ผมอาจจะเพิ่มใหญ่สักหน่อย แล้วก็ให้มันกึ่งกลางนะ อ่า ตั้งค่าของผมไว้ประมาณนี้นะ แล้วผมก็กลับมาที่ Workspace เดิมนะ ประมาณนี้กำลังสวย แล้วก็ให้เพื่อนๆมาที่ Effect นะครับ มาที่ Effect แล้วก็หา Effect คำว่า Four Color นะครับ พิมพ์ไปเลยก็ได้ Four Color อ่ะมันขึ้นมาแล้วนี่ Four Color Gradient ตรงนี้นะ ลากมาใส่ในข้อความของเราเลยนะ อ่า พอลากมาใส่แล้วเนี่ย มันก็ทำการไล่สีให้เราเรียบร้อยแล้วนะ ก็สวยงามนะ ประมาณนี้แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยไม่ชอบใจสีที่เขาตั้งมาให้เนี่ยก็สามารถเปลี่ยนได้นะ ตรงนี้ก็เนี่ยมีสี่สีตรงนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตรงนี้นะ ก็สามารถเปลี่ยนสีได้ อ่ะเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนให้ดูแล้วกัน ผมก็มีสีชุดสีของผมเนี่ย ผมก็จิ้มไป อ่ะ มีสีอะไรให้ผมเลือกมั่ง อ่ะ ผมเอาอันนี้ แล้วก็อันนี้แล้วกัน อ่ะ สีก็ประมาณนี้ แล้วก็ให้เพื่อนๆเนี่ยกดตรงที่ตัวเอฟเฟกต์ของเราเนี่ย Four Color Gradient ตรงนี้นะ แล้วมันก็จะมีจุดๆสีมุมตรงเนี้ย เพื่อนๆสามารถลากเข้ามาใกล้ไกลได้นะ ยิ่งใกล้มันก็จะยิ่งเข้มนะ อ่า นี่ลากเข้ามาอย่างนี้ ยิ่งใกล้ยิ่งเข้ม จะลากไปตรงไหนก็ได้นะ นี่ ตรงไหนใกล้มันก็จะเข้มนะ นี่ เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนสีสักหน่อยดีกว่า สีผมอาจจะยังไม่ค่อยสวย ก็ปรับไปเรื่อยๆนะ เราอยากได้สีอะไรเราก็เปลี่ยนไปนะตรงนี้ หรือเพื่อนๆอาจจะจิ้มเปลี่ยนสีตรงนี้ก็ได้นะ ถ้าเกิดใครไม่มีชุดสีอย่างนี้นะ เราก็จิ้มเปลี่ยนสีไปได้เลย อืม ผมก็ตั้งประมาณนี้แหละ แล้วก็เพื่อนๆจะไปต่อยอดคือจะไปทำเป็น title จะทำเป็น intro จะทำเป็นข้อความไว้ขึ้นบอกเล่าอะไรก็แล้วแต่นะ ตรงนี้เราก็สามารถอ่ะอาจจะไปปรับตำแหน่งตรงนี้นะ แต่คือเพื่อนๆต้องมาถ้าเกิดจะลดขนาดเนี่ย เพื่อนๆต้องมาลดขนาดในส่วนของวิดีโอนะครับ เราก็มาที่ motion นะครับ เราอย่าไปในส่วนของกราฟิกนะ เรามาตรงที่วิดีโอนะครับ แล้วก็ motion แล้วก็อาจจะลดสเกลลงไปนะ แล้วก็กดที่ motion แล้วอาจจะ วางมุมใดมุมหนึ่งอะไรอย่างนี้นะนี่ จะไปวางไงก็แล้วแต่นะ อันนี้ก็คือวิธีการทำตัวหนังสือไล่สีนะ ก็สามารถเปลี่ยนได้สี่สีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าเกิดใครสงสัยตรงไหนในโปรแกรม Premiere Pro นะครับ ก็คอมเมนต์มาคุยกับผมได้นะครับ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ